วันน้อยนี่ต้มจับฉ่ายอ่ะ เอาผัดผักบุ้งยังใช่ไหมจ้ะ ต้มจับฉ่าย จ้ะ
ค่ะ ต้มข่าไก่นะคะป๊าด คุณผู้ชมดูดิเดี๋ยวตักให้ดูโอ้โห สุดๆความข้นลงปุ๊บจอดปุ๊บลูกค้าลุมเลยค่ะ
ธรรมดา
สุดยอดเลยพ่อโอ้โหร้านนี้นี่เขามีของดีจริงๆอ่ะ โอ้นี่ค่ะร้านกับข้าวยายน้อยค่ะ มาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะห้าโมงเย็นนะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะวันนี้ตั๊กอยู่ที่ตลาดเสาไห้สระบุรีค่ะ ร้านยายน้อย signature ของตลาดนี้ <laughs> คุณผู้ชมนะคะเป็นร้านในตำนานเลยก็เดี๋ยววันนี้ตั๊กจะพามาชมร้านยายน้อยกันนะคะเขามาขายแบบห้าโมงเย็นเนาะพี่บีเออห้าโมงเย็นแบบห้าโมงเป๊ะเลยนะคะแล้วก็เนี่ยกำลังขนลงไปเสิร์ฟนะที่นี่นะคะร้านของยายน้อยเนี่ยขายประมาณชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะคะไปเดี๋ยวตั๊กพาไปชมบรรยากาศที่ร้านกันดีกว่าอยากยกช่วยมากเลย นี่เป็นเมนูของทางร้านค่ะคุณผู้ชมโอ้ยวันนี้หลากหลายเมนูมากๆเลย นี่ น่ากินทุกเมนูค่ะ นี่ยายน้อยก็มายกยกไหวไหมเนี่ยแม่ <laughs> ยังแข็งแรงกันอยู่นะคะโอ้โหสุดยอดมาก
มาแต่วันเลย
มารอพ่อตั้งแต่ตีห้าพ่อ
ตีห้าเลยใช่ไหม
<laughs> ตั้งแต่ตีห้าเลยโอ้โห
โอ้โห
สุดยอดจริงๆคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราให้ยายน้อยเขาลงร้านก่อนเนาะว่ามีวันนี้ไม่รู้ว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะ โอ้ยนี่นี่นี่คุณผู้ชมโอ้โห เมนูของเรานะคะ อืม น่ากินมากค่ะ เมนูครบๆนะคะ นี่คุณยายกำลังยกของลงค่ะ โอ้โห ต้มพะโล้เปื่อยๆช่ำๆค่ะคุณผู้ชม น่ากินทุกเมนูนี่โอ้ยวันนี้มี มีอันนี้ด้วยคุณผู้ชมนี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่บี อะไรนะ
ใช่
จับฉ่ายจับฉ่ายเออ
ไม้ทางตั้งไว้เสร็จเลย
ยังตั้งไม่เสร็จลูกค้ามารอแล้วคุณผู้ชมดูนี่นี่ไม่ได้โกหกนะคะพูดจริงอ่ะ อืม
รู้เลย
โอ้โหดูช่ำๆไปเปื่อยคุณผู้ชมไปแล้วค่ะ นี่มาแบบร้อนๆเลยยกลงรถแบบร้อนๆสดๆร้อนๆ อือหือกะทิข้นๆนะพ่อนะโอ
เออ้
นี่ค่ะ ลงปุ๊บ จอดปุ๊บ ลูกค้าลุมเลยค่ะ อื้อหือสุดยอดเลยพ่อ โอ้โห ร้านนี้นี่เขามีของดีจริงๆอ่ะ <laughs> โอ้ย โอ้โหยายน้อยตักคนเดียว มา เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศยายน้อยตักกันนะคะ ป้าติโทคุณผู้ชม วันนี้มีต้มปลานะคะ โอ้โห หลากหลายเมนูมาก ไม่ต้องสืบค่ะกะทิวันนี้แบบมันแบบมันมากโอ้ มันมาก กะทิประมาณร้อยโล <laughs> หม้อนี้นะคะ โอ้ยอันนี้ขอดูหน่อยนะคุณผู้ชม มีต้มข่าไก่นะคะป๊าดคุณผู้ชมดูดิจะตักให้ดู โอ้โห สุดๆ ความข้น อร่อยมากค่ะ ทุกเมนูนะคะ ร้านของยายน้อยดูดิ โอ้ ตักไม่ทันเลยโอ้อันนั้นต้มอะไรแม่
แกงป่าจ้ะ
แกงป่า โอ
ป่าหมูค่ะ
้ โอ้ยวันนี้มีแกงป่าคุณผู้ชม อือหือ เท่าไหร่นะแม่
อันนี้สามสิบบาท
สามสิบบาท อือหือโอ้โห นี่พะโล้ค่ะ แม่ปีนี้แม่อายุเท่าไหร่นะคะ
เจ็ดสิบสามแล้วจ้ะ
เจ็ดสิบสามแล้วจ้า โอ้โห แข็งแรงมากๆค่ะ คุณผู้ชม
หาหมูไม่เจอเลย
หาหมูไม่เจอเลยเนี่ย อ่า นี่ค่ะ ผักสี่สิบนะคะ คุณผู้ชม
มาช้านะคุณลูกค้าเขียวหวานหมูจ้ะ
โอ้ยนี่ค่ะ แกงขี้เหล็กค่ะ กะทิข้นๆค่ะ สุดยอดมากค่ะ
วันนี้คนไม่มีเลยเนาะตลาดเนาะเงียบเลย เอาอย่าง
นี
แกง่ขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กเอาไหมหนู ต้มยำขาหมู
โอ้โหข้นมากเลยค่ะ
ใส่บัว
สายบัวนะคะ แม่ใส่ปลาทูค่ะ
อย่างเดียวเนาะแยกไหม
นี่โคตรข้นเลยค่ะ
น้องอะไรคะอ๋อหอยลาย
แล้วก็แกงป่ากับสายบัว
แกงป่าพะโล้ เขียนอยู่ไหนไม่รู้ยังหาไม่เจอ น้อยอ่ะพะโล้แล้วก็แกงป่า จ้ะเดี๋ยวนะคะพี่
ฮัลโหลอ่ะ
แกงป่าพะโล้ยำกุนเชียง ลาบเนาะ นะพี่นะ
กุนเชียงค่ะ
นะ น้อยเอาพะโล้แกงป่าแล้วก็ต้มสายบัว พะโล้แกงป่านะ
แกงป่าสายบัว
นี่สี่สิบนั้นสามสิบ
แกงป่าสายบัว
เนี่ย ป้าน้อยมีต้มจับฉ่ายอ่ะ น้ำยำมีขาไก่นะพี่
ต้มจับฉ่าย
ร้อยหนึ่งค่ะ
สายบัว
บัว นะ เอาผัดผักบุ้งยำกุ้งเชียง จ้ะ ต้มจับฉ่ายจ้ะ
ค่ะ
นี่แล้วก็ มา
ของหนูก่อนไหมล่ะ <laughs> อันนี้หนึ่งแล้วก็แกงป่าหนึ่งแม่
ใช่เลย
แล้วก็จับชายหนึ่งของพี่เบียร์
ไข่หนึ่ง มีหมูไหมเนี่ย
ขี้เหล็กอีกหนึ่งนะแม่
อ่าที่เหล็กสองเนาะ
จ้ะ อันนี้แกงป่าค่ะคุณผู้ชม เป็นหมูหรือเป็นไก่นะแม่
เป็นหมูค่ะ
หมูค่ะ
นะ สามถุงนะคะ สามถุงนะคะ
แล้วก็เนี้ยแม่ เนี่ย
จับฉ่ายหมดยัง หมอหมอ ฮะ มีมี ตักเอาใหม่ก็ได้เดี๋ยว
ค่ะคุณผู้ชมสำหรับ อี พี นี้นะคะตาก็อยู่ที่เสาไห้นะคะสี่แยกเสาไห้ตลาดร่มโพค่ะคุณผู้ชมจังหวัดสระบุรีนะคะร้านยายน้อยกับข้าวค่ะคุณผู้ชมนี่เลย อร่อยมากๆนะคะยังไงก็มาลองชิมมาลองดูกันนะคะใครที่ชอบแบบกับข้าวสไตล์บ้านๆนะคะดูลูกค้าดิโคตรเยอะค่ะคุณผู้ชมจริงนะคะร้านอยู่ทุกวันเสาร์นะคะประมาณห้าโมงเย็นนะคะจนถึง หกโมงครึ่งก็พอเนาะนอกนั้นป้าเขาขายแค่ชั่วโมงครึ่งนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจกับตั๊กด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ ของกินเยอะมากเลยร่มโพเสาให้